สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมางานกฐินสามัคคีวัดเทพสุรินทร์นะคะ ทุกคน นะคะ อันนี้ก็ เรามาฝั่งโรงทานนะคะปีนี้โรงทานเต็มสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ โรงทานข้างหน้าด้านหน้าเต็มเลยนะคะทุกคน อันนี้โรงทานจากคุณแม่เจี๊ยบนะคะ สายบุญโรงทานจากคุณแม่เจี๊ยบนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะสาธุบุญนะคะทุกคนนะคะ
นะครับไปตู้แล้วนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
อันนี้ก็เริ่มบุญยังไม่แจกเพราะว่าถวายพระก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นโรงทานก็มีหลายโรงที่แจกก็มีนะคะ คุณแม่เพ็ญศรีคุณสารินสแกทองนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะทุกคนเนาะ ทุกคนนะคะ
20,000 บาทครับสา
ก็จะเป็น
ธุครับ
เนี่ยคนเยอะนะทุกคน
ถวายพระภิกษุสามเณรนะครับประจำ
นี่คืองานกฐินสามัคคีวัดเทพนะคะ
วัดนี้นะครับที่ วัดกฐินนะครับ
เยอะทุกปีนะทุกคนเยอะทุกปี
20,000 บาทครับสา ธุครับ
ก็แบบนี้นะ เนี่ยนะคะเรามาร่วมบุญนะคะถ่าย
ถวาย
งานกฐิน
นะครับขอบคุณครับ
เนี่ย
นะครับ
โรงทาน
10,000 บาทครับ
คุณยายสวรรค์พันดีนะคะ ทุกคน ขนมจีนนะคะ คุณยายสวรรค์พันดี ขนมจีนนะคะ
ได้
นะคะ
20,000
นี่นะ นี่อยากได้ขนมจีน นะคะ เนี่ยขนมจีน ยายสวรรค์พันดีนะคะ และครอบครัวนะคะ นะคะ มีขนมจีนกับ ส้มตำใช่ไหมคะ อ๋อเอาเข้าไปไม่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวยืนอยู่ฝั่งนี้นะ <laughs> เข้าไปไม่ได้ นะคะ นี่นะคะ ขนมเส้นเองนะเนี่ย นะ ทุกคนนะคะ นี่คือโรงทานเราจะถ่ายบรรยากาศโรงทานนะคะ หลายชื่อเลยเราอ่านชื่อไม่จบเลยนะ เราเข้าไปไม่ได้นะทุกคนแน่น นะคะ
จ้าจ้า พอไหมคะ
เดี๋ยวเราจะได้ขอขนมจีนเราเห็นขนมจีนสวยนะทุกคน นะคะ นะคะ ขอหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะเนี่ยได้ขนมจีนแล้วนะคะทุกคน เราได้ขนมจีนไป ได้ขนมจีนนะคะ ใส่งานไปด้วย ใส่ให้หน่อย <laughs> มีช้อนไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ช้อนให้ด้วยนะคะ พอแล้วค่ะพอแล้ว เอานะคะทุกคน นี่ นะคะทุกคนเนาะในโรงทานนะคะ ใช้สอนพวกนี้ ไม่มี เดินไปเลยไอ้โฟมเนาะใส่สองอัน เอามาเรามาแจกของเองตัวนี้ ร้านนี้สอนบ่ มีใจอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็น
เอาทุกคนได้แล้วไปแล้ว <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวไปไว้รถนะทุกคน นี่นะคะของหวานนะคะ โอ้ อันนี้มีของหวานด้วยนะทุกคน เนี่ยเด็กก็จะดันกันนะคะเยอะแยะเลยนะคะทุกคนของหวานนะคะ เดี๋ยวเราเอาจะไปไว้ในรถนั่นแหละ เลือกกินอะไรนะคะคนมาเยอะมากนะคะทุกคน นี่นะคะ หมดแล้วหมดแล้วพระเจ้าหนึ่งขนมนะคะ ขนมหมดแล้วนะทุกคน แจกขนมหมดแล้วนะคะ เนี่ยก็เหลือจะเป็นของกินนะขนมก็คงจะหมดแล้วแหละเหลือจะเป็นของกิน อันนี้คือบรรยากาศโรงทานนะคะ มีอะไรบ้างนะทุกคน น้ำจิ้มกินหลังนะทุกคนเนาะ เนี่ย ไม่ได้นะทุกคนไป เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่หมด เราเข้ามาไม่ทันหรอกเพราะว่าเราถ่ายงานนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เนี่ย วันนี้วันที่3 พฤศจิกายน 2567 นะคะก็ มางานโรงทานนะคะวัดเทพสุรินทร์นะคะโรงทานวัดเทพสุรินทร์นะคะ นะคะจะได้กันเข้าแถวนะทุกคน โอ้ยอย่าชนเด้อ อย่าเพิ่งดันนะคะหอพักกระต่ายใกล้ๆบ้านเรา
เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินเดินไม่ได้ หนูขอของอันนี้ด้วยนะ ค่ะโอเคค่ะไป โอ้ยอย่าเผาเด้ออย่าเผาเด้ออย่าเผาอย่าเผาแง่นะคะเด้อ ตากล่องไปบ่ได้คือกัน หนูอย่าเพิ่งดันนะคะอย่าเพิ่งดันค่อยๆไปเดี๋ยวก็ไปได้นะคะ ไป ไปนะคะทุกคน เอาน้ำขวดหนึ่ง ไปเดี๋ยวป้าไปก่อน เอาขวดหนึ่งก็ได้ลูกขวดหนึ่งนะ ใส่นี่เลย
คนไหนได้แล้ว ขอ
เอาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าให้แม่ก็ได้อ่ะ
ได้ไหมครับ
ได้
โทษด้วยแม่
ใส่เลยใส่เลย เอาไปคืนเอาไปคืนให้แม่แล้ว เอาไปคืน <laughs> ได้แล้วน้องก็ใส่เป๋าให้แล้วลูกพอแล้ว โอเคนะนี่ก็คือบรรยากาศมุดโรงทานนะคะเป็นรอบแรกของแอดมินนะนี่นะทุกคนก็มา เนี่ย ต้องไปกับเพื่อนแล้วนะทุกคนเนาะ เนี่ยการ ลงทานวัด งานกฐินวัดเทพสุรินทร์นะคะอยู่ วันที่3 พฤศจิกายน 2567 นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะละบุญละเวียนะทุกคน <laughs> ใครเป็นใครไปดูกันเอาเองนะคะอันนี้ก็จะภาพคุณแม่เป็นสี คุณสารินนะคะเขาแจกไปครั้งหนึ่งแล้วนะ เหลือบ้านใหญ่นะคะเหลือรอใหญ่อันนี้เหลือบุญใหญ่ของแม่เจี๊ยบก็สายบุญอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนเนาะ ยังไม่แจกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะส้มตำเจ้าข้างในก็ นะคะ อันนี้ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะโรงทานวัดเทพสุรินทร์เหมือนปีที่แล้วก็คึกคักทุกปีนะคะคึกคักทุกปีก็จะจัดเป็นสองแถวนะคะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะโรงทานอ่ะคิดถึงว่าโรงทานก็แล้วกันนะคะมีเท่าไหร่ไม่พอแน่ๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ ที่มานะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก็ต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ